ไอ้นี่นะคะ
อันยอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดไนท์กันนะคะ
ใช่แล้ว ตอนนี้กำลังรอนางขึ้นมาอยู่ดูสิ่งที่เราเตรียมไว้
ใช่ใช่ดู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  ดูสวยไหม นี่ลากสายไฟยาวมาก ห้องร้อนเวอร์ นี่บอกเลย สวย สวยมากเห็นไหม พร้อมนะ โอเค โอเค รอไนท์มา
ก็ไหลเร็วอีกต่างหาก
สรุปนะคะไนท์ก็ยังไม่โผล่มาค่ะ ดู ช็อกโกแลตละลายค่ะ
อือหือน้ำตาล
เทียนก็ไหม้ค่ะ
รู้เรื่องจ้า
ครีมก็ ไหม้ค่ะ
อีไนท์ช้า
อีไนท์ช้านะไม่โผล่มา
ดูจากวิดีโอเอาละกัน
เออมึงอดแล้วนะ สุชาเตรียมให้สวยๆอ่ะ ดูชะนีสองนางนั่งบน ดูเทียน
ต่ำลงเรื่อยๆ
ด
แล้วแต่ดวงขอูงนาง
ผลลัพธ์ของการรอคอยนานเกินไป เราก็จะปล่อยให้มันไหลลงไปเรื่อยๆนะคะ มันก็ยังคงเป็น HBD อยู่แหละ นี่ สวยงามเห็นไหม อยู่ไหน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
โอ๊ยฉันปวดขี้มากนางไปไหนมา
เกลียดหมดเลยอีดอกไปไหนมา
เออ
ฉันไปซื้อไข่ปอก็ด้วยน่ะ
ฉันเซ็งแกมากแกตามไปตามมา
แล้วคือ
กูเซ็งมากที่บอกเลย
ปวดขี้มากพูดเลย
และรู้ไหมว่าช็อกโกแลตไหม้หมดแล้ว
จริงเหรอ
ไอ้ฐานไอ้ฐานไอ้ฐาน
นี่หาดไหนแล้วเป่าบนนี่เหรอ
ก็เป่าให้หมดเนี่ย
เนี่ยไม่รู้กี่ปีอ่ะนับเอา
โอมกา กากา อะไรฐานนี้
หนึ่งสองสาม
เงียบก่อนพึ่ง
เป่าให้หมดเป่าให้หมด
ไฟไหม้ห้องอะไรเงี้ย
ซามิตา
เปิดไฟ
คือฉันจำได้ว่านางขับรถตามฉันมาแต่อีนี่หายไปไหน
ดูสภาพ ดูนี่บอกนะคะดูสภาพเค้ก
แหม มีทำเป็นเงียบ
เป็นทะเลเทียนจริง ๆ ด้วย
ดูสภาพเค้ก
กลายเป็นทะเลเทียนก็รู้ไหมก่อนหน้านี้มันเป็นสีแดงแหละตรงกลางอ่ะ นางเล่นตัวนะนางมาช้า
นี่เหรออันนี้อะไรอ่ะ จริงเหรอฉันไม่รู้ไงฉันก็แวะแต่ฟ้าสิ
เราจะไปสเต็กเชิงดอยทำไม จะไปเที่ยวไปนั่นไปนู่นไปนี่อยู่นั่น
ว่าจะรู้เหรอ
อุ้ยแกน่าจะลืมออกได้
นี่ค่ะหน้าตาเจ้าของวันเกิดนะคะ ยิ้มค่ะ
เอาให้
อ่ะ
ยิ้มค่ะ
เธอ
นางทำเงียบนะ
ผ่าซิ
นางไม่อะไรด้วยวันนี้